ไหนไหนไหนหล่อเปล่า โอ้โห เท่ฝุดฝุด
นอนทิ่มตา
<laughs> ว่านั่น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 ใส่เองนะคะ นั่น สอนครั้งเดียวนั่นน่ะ หืม ให้พี่ใส่ให้สิ
ใช่อย่างนั้นเหรอ
<laughs> มันใช่เหรอใส่ตรงตาสิไปใส่ตรงหัวทำไมอ่ะ
อย่า เอ๊ะ
อืม
เสียว
<laughs> เออปล่อยสิปล่อยสิ อ๋อเดี๋ยวใส่ปากอีก คักหลาย
แล้วก็แบบนี้
นั่น เห็นไหม กลัวไหม เออ ลองสิ นางจะไปใส่ที่ไหนทีนี้ อืมอืม เบิ่งดู เบิ่งดู อม <laughs> มีอย่างแหละ อืม หืม
พอให้แล้ว
เตรียมแว่นตาไว้หน้าร้อนบ่
ก็ไปนอน
เอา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 ซ้ำมืดน้อง
อ๋อ
อืมรักกันรักกันรักกัน
ไปเบิ่งหนังนะ
อืมอ่อนซ้อนน้องน้องสิอ่อนซ้อนเธอบ่
บ่หรอก สิไปเบิ่งหนังนะไกลๆไกลๆสิไปดูเบิ่งหนังนะมื้อนี้
อืมอืมอืม อืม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  อุ้ย ตาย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 กูตาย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 
แม่มันอยากผม
มักเพิ่นล่ะฮะ
มากแล้ว
มักเฮ็ดหยังแฮงๆ เชียร์ลีดเดอร์เก่าจ้ะ
ป้าเห็นฟันซัดซัดเลย
บักลิงน้อยเอ้ย
หนึ่งสองสามอ่ะจ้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 ะ
ลิงน้อยของแม่
อ่ะจ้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 ะโอ้ยกางเกง
เก่งรุดแล้ว ดู ดู ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนคะ บ่ธรรมดาได้เนี่ย จักอันไหนสิเบิ่งการ์ตูน จักอันไหนสิเล่น มันสนุกเหรอลูก เด้ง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  บักลิงน้อยเอ้ย ป๊าดเบิ่งการ์ตูน พ่อป้อนข้าว นั่น นั่น สิแฮปปี้อย่างขนาดนั้นคะลูก <laughs> โอ้ย มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ เหรอ ป๊าดคือสิม่วนหลายเนาะการ์ตูนอันเนี้ย มักหลาย อือโกโกแมลอนมักหลาย พุ่นน่ะ <laughs> พ่อก็จนอึ้ง เอ้า พ่อก็จนอึ้งน้ำ เอ้า เอาเข้าไป นั่น <laughs> ผมก็ยาวแล้วแท้ <laughs> มักหลายบ่ลูก เออ อัตรัวกะสิเตน นั่น อันนี้แหละเพิ่นแฮงมักบัดทีนี้ He like this one also. นั่น อันใดที่มันมีสัตว์มีปีลิงหยังไว้นี่เพิ่นมักมัก อืม อืม หืม ฮะ กินข้าวต้มนะคะ อืม ฮัลโหลกลิซา กินหมดถ้วยเลย